สวัสดีครับพบกับผมนะครับคลิปอ้าย เจิ้นเช่นเคยนะครับกับภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นนะครับของกินหลากหลายนะครับ ไก่ต้มน้ำปลาแม่บุญเรือนลพบุรีอ้าย เจิ้นก็ขายดีนะครับคนก็เดินทยอยจับจ่ายใช้สอยกันมาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้กินอะไรกันดีกับอ้าย เจิ้นนะครับอ้าย เจิ้นมีเมนูมาแนะนำนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันนะครับไปกันเลยครับ เมนูแรกสำหรับคลิปนี้ที่อ้าย เจิ้นอยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็น ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ตัวละร้อยนะครับตัวไซส์ใหญ่มากๆนะครับกับร้านแกงสามสิบบาทแล้วก็มีฉู่ฉี่ปลานิลแล้วก็ปลาสลิดทอดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทอดมันกุ้งนะครับกับร้านยำกบนะครับยำกบยำกุ้งเต้นยำหอยเชอรี่นะครับยำกันใหม่ๆสดๆที่ตลาดเลยนะครับร้านนี้ ฝีมือร้านนี้จัดจ้านมากนะครับน่ารับประทานนะครับร้านนี้ก็ขายดีนะครับวันนี้ ยำกบร้านนี้ก็ขายไม่แพงนะครับกับไซส์ตัวโตๆนะครับชุดละหกสิบบาทนะครับ ร้านแกงอีสานวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับกับแกงหน่อไม้ใหม่ๆร้อนๆแกงหน่อไม้สดนะครับกับลาบ ไก่นะครับ เมนูผัดเผ็ดวันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับกับผัดเผ็ดปลาไหลนะครับกบนกหมูป่านะครับ จัดจ้านแซ่บๆนะครับกับร้านนี้นะครับ ผัดกันแบบสดๆเลยนะครับแบบยกครัวกันมาถึงที่ตลาดใหม่ๆร้อนๆนะครับ ร้านนี้ก็มีมาให้บริการสามวันนะครับกับวันอังคารพฤหัสศุกร์นะครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นเมนูเด็ดนะครับกับร้านเสาะกาวอีสานพาแซ่บนะครับ สารพัดต้มยำนะครับต้มยำกุ้งต้มยำปลาต้มยำรวมมิตรนะครับ หลากหลายมากมายให้เลือกนะครับต้มกันใหม่ๆร้อนๆยกครัวกันมาบริการถึงที่เลยนะครับ ร้านลูกชิ้นย่างนะครับสไตล์คันทรีนะครับกับผักมากมายให้เลือกนะครับผักฟรีร้านนี้ลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ วันนี้ก็มีมาให้บริการนะครับกับ ร้านลูกชิ้นย่างนะครับ เมนูของหวานสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับลอดช่องนมสด หลากหลายมากมายให้เลือกรวมมิตรนะครับ
ที่ไปอ่ะ
ก็จะเป็นร้านขนมเค้กนะครับ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทนะครับ มากมายให้เลือกนะครับ กับร้านโดนัทนะครับ โดนัทก็มีมาให้บริการนะครับ กับตลาดนัดยามเย็นนะครับ ชิ้นละ สิบสอง บาท สิบห้า บาทนะครับ สิบ บาทนะครับ มีมากมายให้เลือกนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำเก๊กฮวยนะครับ ถุงละ สิบ บาทนะครับ กับร้านผลไม้ปอกนะครับ ขนุนปอกสับปะรดปอกปอกกันใหม่ๆสดๆนะครับ กับตลาดนัดยามเย็นนะครับ ก็มีให้บริการเช่นเคยนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คลิปบรรยากาศหน้าเดินตลาดนัดยามเย็นกับคลิปอ้าย เจิ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามสอบถามข้อมูลได้นะครับ กับคลิปอ้าย เจิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้อ้าย เจิ้นก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ